สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 ครับ เวลา 7 โมงนะ วันนี้ผมจะไปลองเหยื่อตัวเดิมให้นะครับ แต่วันนี้เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย คือ เหยื่อคราวที่แล้วที่ผมทำน่ะที่ว่าเป็นไผ่เขียวนะฮะ ผมใช้เนยนะ แต่วันนี้ผมหากะทิผงได้แล้ว นะครับ แล้วก็สีเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงออกสีส้มนะครับ วัตถุดิบวันนี้นะครับ ก็จะมีรำอันนี้1กิโลนะ เดี๋ยวอันนี้มาบอกส่วนผสมก่อน รำ1กิโลนะครับรำละเอียดขนมปัง2ถุง นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผงกลิ่นกล้วยนะฮะผมจะใช้หมดเลยนะวันนี้ แล้วก็ สีแดงส้มนะครับ วันนี้จะใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็กะทิ2ซองนะครับคราวที่แล้วผมใช้เนยแทนเพราะว่ากะทิผมหาไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลารวบรัดก็เลยต้อง เปลี่ยนเป็นเนยวันนี้ใช้กะทิหมายที่จะไปวันนี้นะครับ เป็นหมายแถวนครปฐมนะครับ เป็น สำนักสงฆ์ไม่ใช่นะฮะแก้ไขเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำลาดเลี้ยงควายเขาจะเปิด หลังจากออกพรรษานะครับ แล้วก็จะปิดช่วงเข้าพรรษานะฮะจะไม่ได้เปิดตลอดนะครับ เปิดให้ตกเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ก็เครื่องปั่นพร้อมแล้ว เดี๋ยวผม ขอเปิด แล้วก็ผสมแล้วก็ปั่นให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ผมแบ่งวัตถุดิบไปเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มจากรำนะครับ1กิโลอันนี้แบ่งไปแล้วนะ เป็นอัตราส่วนที่บอกไปตอนต้นนะครับ นี่ตัดไปแล้วก็เลย เทให้ดูให้เห็นเลยฮะ ผงกลิ่นกล้วยนะครับ ใส่นะครับ นี่ใช้หมดเลย กะทินะครับกะทิผง2ซอง คราวที่แล้ว ผมหากะทิผงไม่เจอ อันนี้2ซองนะครับ ขนมปังถุงที่1ถุงที่2วันนี้ที่ผมไปเป็นหมายธรรมชาติ แล้วก็ จะไปกับน้องด้วยนะครับในทีมงาน ก็จะใช้ประมาณ 6-7 คันนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าน้องจะเอาไปกี่คันแต่ผมเอาไปประมาณ3คัน อันนี้เป็นสี แดงส้มนะครับ วันนี้จะใช้แค่หน่อยเดียวใช้แค่ครึ่งหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าปั่นออกมาแล้วมันจะออกไปเป็นสีน้ำตาลหรือสีอะไรนะ โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวปั่น ถ้าไม่สุภาพโดนลงเห็นรองเท้าก็ขออภัยนะ เพราะว่ามันต้อง กดที่นี่ไว้เดี๋ยวมันบิน มุมไหน
นี่มีคนจองนี่หว่า
ไม่เป็นไร มีคนจองแล้วเหรอ
อ๋อ
ครับตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วน้องกำลัง เดินหาตำแหน่งตีอยู่ หมายเพิ่งจะเปิดนะครับ เพราะว่าเขาปิดไปช่วงเข้าพรรษาที่นี่จะไม่ได้เปิดตลอดนะครับ เป็นหมายธรรมชาติเป็นอ่างเก็บน้ำชุมชน มันจะรกๆหน่อย จอดกันลำบากหน่อย โอเคครับผมลงอุปกรณ์ก่อน ครับตอนนี้เราได้ตำแหน่งแล้วครับ ดูสภาพหมาย จะเป็นอ่างเก็บน้ำของชุมชนนะครับขนาดใหญ่ เดิมอ่ะ เราจะได้ ผมจะอยู่หมายนู้นนะครับที่มีต้นไม้ใหญ่ๆนู่นน่ะ นี้มาสายนะครับ เต็ม ที่ไกลๆนู่นนะครับ นี่กำลังเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยว พอลงเบ็ดแล้วเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนะครับว่าจะได้อะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้เหยื่อที่ปั่นเมื่อเช้านะครับ เนี่ยใช้เหยื่อนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน่อย ต้นมาเปิดอีกทีถือกล้องเอาได้แล้ว เดี๋ยวให้น้องเปิดผมลืมไปว่าไม่ได้เปิดไว้ก่อน โอเค ครับนี่เหยื่อที่ปั่นเมื่อเช้านะสีมันไม่ออกนะครับ สีมันจะออกแบบนั้นนะแต่หอมเลย ไอ้น้องก็มีเหยื่อต่างหากมาอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คนละส่วนกันเดี๋ยวลองมาลองดูถ้าว่าเหยื่อชุดนี้จะได้ไหมนะครับโอเคครับผม
ครับแต้มแรก ขายดีเลย ฮะ มีไซส์ดิ ปลาอะไรครับ
ครับช่วงนี้ผมมาอธิบายเรื่องเหยื่อหน่อยนะครับวันนี้ผมไม่ได้ใช้สีเขียวนะครับก็จะออกมาออกสีแดงเมื่อปั้นเสร็จแล้ว แล้วก็พรมน้ำเนี่ยจะเป็นสีลักษณะนี้นะครับ และอย่างสีที่ผมใช้วันนี้ผมใช้แค่ครึ่งซองนะครับ นะ เกี่ยวผมก็จะแรกๆตอนแรกผมจะใช้หมูมันนะครับแต่ว่าน้ำที่เนี่ยมันเป็นขี้โคลนมันเป็นขี้เลนนะครับหมู มันจะจม จะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ หมูมันจะดำนะครับผมก็เลยต้องใช้โฟมด้วยนะครับหมายก็จะเป็นหมายธรรมชาตินะครับจะเป็นน้ำนิ่ง นะ ปั้นไม่ต้องอัดแน่นมากนะครับเพื่อให้มันฟูแล้วก็ เวลามันละลายเนี่ยก็คือจะได้อยู่ที่ตำแหน่งตรงตะกร้อนะครับ ลูกหนึ่งที่ผมลองวัดกับน้องดูนะอยู่ที่ประมาณ40 ถึง 40 นาทีถึงประมาณเกือบๆชั่วโมงนะฮะยังไม่ต้องรีบวัดเอาขึ้นนะครับยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนเหยื่อเพราะว่ามันเป็นน้ำนิ่งแล้วเหยื่อมันเนี่ยมันจะกองอยู่กับตะกร้อนะครับจับอยู่กับข้างๆตะกร้อร่วงข้างตะกร้อนะครับ โอเคนะครับฝากไว้นิดนึง
เป็นการตกปลาครั้งแรกที่นั่งแบบนี้
ลำบากลำบนเนี่ยต้องนั่ง มันมีกิ่งไม้อยู่นะครับ
แล้วคันแต่ละคันมายาวๆงั้น
ข้างบน เตรียมไปดูอีกตัวครับ ไม่รู้ปลาอะไร ดึงเอ็นออก สองคันเลย สองคันเลยใช่ไหม โอ้ไซโลครับ ของใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ครับกำลังกระดงดูอยู่ เอา
ไปครับตะเพียนครับ
น้ องมาจุดตกเพียนเนี่ยนะโอ้โหมาอีกตัวแล้วนะครับเหยื่อนี้โอเคนะครับใช้ได้ผลอยู่นะเดี๋ยวเย็นๆผมจะสรุปงานให้ฟัง ปลาอะไร โอ้โหใหญ่
เนี่ยมันไซส์เนี่ยที่มันอยู่เนี่ยนี่เลยหนังเนี่ย เนี่ยเต็ม
อีกตัวแล้วนะครับ แต่มันเป็นไซส์เล็กนะ เราจะปล่อยนะครับ เพราะว่ามันตัวมันเล็กจัด
ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวสี่ที่ห้าแล้วมันปล่อยไป
ตัวที่สี่แล้วนะ ตัวนี้ถ้าปล่อยเป็นตัวที่สี่แล้ว แล้วก็เหยื่อยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ยนะเหยื่อยังอยู่อยู่เลย เหยื่อใช้ได้นะครับ
ไป
ปล่อยไปแล้ว ครับตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ4 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอมาสรุปงานก่อน อันนี้เป็นหมายธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันว่าวันนี้เหยื่อสูตรนี้ได้ แค่ไหนครับ เดี๋ยวต้นเดี๋ยววางทียกไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวให้น้องเอาขึ้นมานะครับ มาดูว่าได้ปลาอะไรบ้าง
เอาขึ้นเลย
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
วันนี้ไม่มีพิบบิ๊ก
นะ
ไม่มีไซส์จัมโบ้
ไม่มีจัมโบ้มีแต่มีปลารวมถือว่าหนาแน่นวันนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับเหยื่อสูตรนี้เอาหมายธรรมชาติ
ไซส์ใหญ่อยู่ในคลิปนะฮะ
เดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้แค่ไหน เดี๋ยวให้น้องเอาขึ้นมา ผมยกไม่ไหวเพราะว่าต้องถือกล้องด้วยแขนเดียว นี่ ต้องชั่งไหมเนี่ย
ไม่ต้องถังแล้วครับ
ไม่ชั่งเหรอเนี่ย ลองชั่งหน่อยนะ ไม่รู้ว่าที่ชั่งของต้นมีป่ะ
ไม่ได้ติดมาเดี๋ยว
ของผมมีมาไหมเนี่ย อันนี้ดูนะครับ มีตะโกกไซโลอยู่ประมาณ 3-4 ตัว อันนี้ยังไม่นับที่หลุดไปนะครับ แล้วก็ที่ปล่อยไปอีกประมาณ4ตัวนะครับ ตัวเล็กมีตะโกกไซส์ใหญ่อยู่ เดี๋ยวผมเปิดกระชังให้ดู ตะกี้น้องเกี่ยวตะชั่งแล้วนะครับ ประมาณ9กิโลกว่า ปลารวมนะครับ9กิโล เห็นขวดไหมนั่นนะ